อีกเหรอ หือ
เป๊กเพื่อนรัก
ครับ
ถ้าไม่มีมึงกับนุชกูก็ไม่เหลือใครแล้วแหละ กูก็สารภาพตรงนี้ อ่ะมาสิเกมช่วงนี้ก็ต้องดูแลกันหน่อยสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราอยากจะก้มลงไปกราบโออิชินะครับโอ้โห
ครับผม
หาเกมมาให้เล่นกันเดี๋ยวจะพาผู้โชคดีขึ้นมา
โอเคโอ๊ต
เรามีแผนผังไหมเรามีแผนผังแผนผังที่นั่งไหมมาช่วยกันเลือกว่าใครจะเป็นผู้โชคดีมาละมาละมาละ
อ่ามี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 ครับ ครับผม
โอ้โหนี่นี่นี่
อ่า
โอ้เอาแล
เลือกยากจ้ริงๆเลย
ว อ่า มา เราจะสุ่มผู้โชคดีนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอ่ะ
สับ ไอ้พ่อหนุ่ม เด็กๆตั้งใจเรียนไหมเราอะ
ผมไม่แน่ใจ
นี่ไง stage อยู่นี่ อ่าเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
เหรอโอเค
มึงอย่าเพิ่งหลงอ่ะมึงเราอยู่ตรงนี้
ตรงเราอยู่ตรงนี้นะ
ตรงนี้อ่า อ่า
โอเค
เราจะมาเลือกนะครับ สามผู้โชคดี อ่ะถ้าขึ้นมากันหมดเนี่ยก็ไม่ต้องฟังเพลงกันแล้วล่ะ โอ้ ได้คืบจะเอาศอก
อ่าเอา
แถวแรก อย่าหาว่าอย่างง้นอย่างนี้เอาใจ อุ้ยโมโหเดี๋ยวแป๊บนึงเจ้าหญิงมองคอเลยอะ ไปครับไป แน่ๆจับมือซะด้วยนั่นแน่ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มึงอะทำเล่นแต่พี่ดูจริงจังเหมือนกันนะ พี่ดูเอาจริงเหมือนกันนะ ไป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 ป้อนป้อนป้อนไปไป เอ้ย
งาม
ในระหว่างที่
โออิชิ
ในระหว่างที่เคี้ยวนั้นเจ้าหญิงติดคอ มึงต้องป้อนน้ำ เออ
หลอดใช้ทำไม ลดโลกร้อน
โอ้โห
ไม่ต้อง
ท่านชาย
ใช้ลดโลกร้อนใช้ดื่มโกโก้โกโก้โกเลย โอ้
ชารสชาติเป็นยังไงบ้างล่ะท่าน นี่ช่วงนี้ขายของแล้วช่วงนี้ขายของแล้วกูถามมึงนั่นแหละ
ถามใคร อ๋อเขาโฆษณานะ เขาจะบอกว่า
ตัวอักษรแดงๆอะท่านเอ้ย
หอม ชาหอมพรีเมียม โออิชิ เกนไมชา
โอ้ชิโกนะเพื่อน
โออิชิ
เดี๋ยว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 แก้วนั้นเจ้าหญิงดื่มไปแล้วท่าน ท่านท่านชายจะดื่มแก้วมั่วซั่วไม่ได้ท่านเอ้ย
Sorry that's เอ่อโออิชิโกเกนไมชา หอม
ในระหว่างนั้นในระหว่างนั้นเจ้าหญิงอีกหนึ่งท่าน
ครับ
ถึงกับตะโกนถามขึ้นมาว่า
ว่า
ข้าไม่แน่ใจว่าชาหรือว่าท่านน่ะหอมกว่ากันขอดมใกล้ๆได้ไหม เอ่อท่านท่านชาย ถ้าถึงขนาดนี้ไม่ต้องเรียกข้ามาก็ได้ ถ้าถึงขนาดนั่งเกี่ยวขนาดนี้แล้วอย่ามีข้าเลยมันบัดสีบัดเถลิง
ทำไมล่ะ เขา
เขาแค่อยากจะรู้ว่าชากับท่านอะไรหอมกว่าท่านไม่ต้องนั่งคอมขนาดนั้นก็ได้
เอาขอโทษสิ
ข้าเราเป็นห่วงใบชาท่านเหลือเกิน
หอมไหมครับอร่อยไหมครับ
รสชาติชาเป็นยังไงบ้างนะท่าน
อร่อยหอมพรีเมียมด้วย
อ่า